สุดยอดมากๆเลยนะวันนี้นะครับ ง่ายมากนะวันนี้นะครับ อันนี้คือในเรื่องของการทำงานนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำงานแบบไหนนะครับ Active income กับ passive income นะ เรามาดูเงินสี่ด้านนะครับ เงินสี่ด้านนะหลายๆท่านก็คงทราบดีนะส่วนตัวผมแล้วนะ เป็นลูกจ้างนะครับ แล้วก็ข้ามมาเป็นนะฝั่งขวานะครับ 5%นะเพราะเราต้องการที่จะ passive income นะเราต้องการที่จะแบบว่าให้ระบบทำงานนะครับ ในจุดนี้นะครับ เรามาดูเลยนะครับ ง่ายมากนะครับของเรา สมัครนะครับ ถ้าเราต้องการเอกสารคู่มือนะครับ ทีมนาคีสารนะครับของเราทั้งหมดนะครับ ก็จะมีคู่มือนะในเบื้องต้นในการให้บอกว่าเป็นอุปกรณ์ในการทำงานนะเบื้องต้นก็200นะครับ ถ้าใครไม่ต้องการจุดนี้ก็ไม่ต้องเสียค่าสมัครก็ได้นะครับ แล้วทีนี้ ในการสมัครขอแค่บัตรประชาชนหนึ่งใบง่ายมากนะครับ เสร็จแล้วบัญชีธนาคารนะครับ บัญชีธนาคารเนี่ยนะครับ สี่ธนาคารด้วยกันนะที่อยู่กับทางมาเลเซียนะครับ ธนาคารแรกเลยนะครับกรุงไทยใครมีกรุงไทยครับ ธนาคารกรุงไทยโอ้สุดยอดนะครับ ธนาคารที่สองคือกสิกรนะครับ ที่สามคือกรุงเทพสุดท้ายคือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสี่ธนาคารด้วยกันนะครับที่ดีลกับมาเลเซียนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องเอามาทั้งหมดสี่ธนาคารนะครับ เอามาแค่ธนาคารใดธนาคารหนึ่งก็ได้แล้วนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ตำแหน่งหรือโครงสร้างทางธุรกิจจะมีอยู่ที่สามโครงสร้างหลักๆนะครับ แต่โครงสร้างที่จะทำให้เรานะเข้าสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จเข้าถึงเงินล้านนะครับ ได้รวดเร็วนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับตำแหน่งแรกเลยนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ เขาเรียกว่าตำแหน่งเพียนมอลอนนะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้นะครับ เราก็จะได้ครีมไปที่2กล่อง1ชุดในการคำนวณนะครับ ลงทุนจะอยู่ที่ 3,600 บาทเท่านั้นนะครับ ตำแหน่งที่2นะครับเขาเรียกว่าตำแหน่งโปรนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เราก็สามารถจะได้สินค้าไปที่3ชุด นะครับหรือว่าครีม6กล่องนะครับ10,000กับ800 บาทนะครับ เราก็สามารถที่จะเป็นตำแหน่งนี้แล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ นะ สุดท้ายคือ diamond นะครับ ถ้าเราเป็นตำแหน่งนี้นะครับเขาเรียกว่าตำแหน่ง diamond หรือตำแหน่งเพชรนั่นเองนะอยู่ในนี้ใครเป็นตำแหน่ง diamond ครับ หนึ่งท่านโอ้เยอะมากเลยนะขอเสียงปรบมือนะตำแหน่งเพชรของเรา ตำแหน่ง Diamond นะเราจะได้สินค้าไปที่ 14 กล่อง 7 ชุดในการคำนวณนะครับ จะอยู่ที่ 25,200 บาทเท่านั้นนะครับ แค่นี้เองไม่เยอะเลยนะครับพอเสร็จแล้วนะเลือกเลยว่าเราจะเป็นตำแหน่งอะไร